อาจจะถูกต้องเราก็ได้ที่เราอาจจะต้อง
อ๋อ พี่เป็นนับถือมาคนนี้เลย
เฮ้ยหยุดก่อนแล้วไปจัดการดูแลตัวเองให้มันดีก่อนก่อนที่เราจะไปดูแลคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่โทษกันว่าความผิดใครไม่
หกพันแล้วครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ สองครับพี่เอาอีกไหมฮะ
แล้วก็โดนัทยังมีงานที่ต้องทำด้วยกันอีกนึกออกมาโดนัทก็เลยไม่รู้ว่าพอถึงวันนั้นทุกคนก็จะมาถามโดนัทอีกว่า
ด้านหน้ามีใครไหมฮะ มีพวกคุณเล้งคุณผิง คุณเล้ง
เฮ้ยแล้วมันยังไงแล้วมันยังไงตอนเราคงแบบโอ้ช่วยด้วย
หกพันนับสามครับคุณน้ำซ่าคุณครับเย้
เฮิร์ตหนักไหมคะช่วงช่วง
มันผ่านไปแล้วมันไม่มีประโยชน์จะพูดทำไมนึกออกปะ
บัตรเครดิตเตรียมมาลูก ขอกดแล้วบริจาคนะครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจครับ
ที่เรื่องผอมเพราะทำงานเยอะค่ะทุกวันนี้โดนัทถ่ายละครเรื่องหนึ่งแล้วหนักมากคือเวียงร้อยดาว
ต้องหยอดให้เห็นเลยพี่
แล้วก็ต้องเข้าบ้านเอ
ต้องหยอดให้เห็นเลย
เอฟซึ่งงานของบ้าน เอ เอฟ เป็นงานที่แบบค่อนข้างหนักเหมือนกันถ้าถ้าถามว่าเครียดเรื่องอะไรที่สุดตอนนี้ในชีวิตนะคงเป็นเรื่อง
ช่วยพันหนึ่งช่วยพัน
เอ เอฟ ค่ะเพราะว่ามันมันหนักจริงๆมันเป็นบทบาทใหม่ที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบฝ่าฟันกับทั้งตัวเราเองทั้งเด็กๆแล้วก็คำวิจารณ์รอบด้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เดี๋ยวค่อยกดมาใส่ งั้นเดี๋ยวรับเสื้อหลายทีนะเพราะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวพี่จันถอดให้
มันก็เลยเป็นงานที่แบบ เออทำให้เราแบบแย่ไปเลยเหมือนกัน
ถ้ามีงานคู่กันอืม
เรียกว่าตอนนี้หัวใจแข็งแรงแล้ว
โดนัทโอเค
หมื่นหนึ่งมั้งล่ะไม่พอแล้วพอแล้ว
จริงๆนะมันแบบ
ณตอนนี้ถ้ามีงานคู่กันเราโอเคไหมคะที่จะรับ
พอแล้ว เดี๋ยวมาเอาอีก
อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น
อ่ะงั้นตอนนี้
<laughs> มันอาจจะไม่มีก็ได้
พี่จันต้องเช็คอะไรพี่
คือเรายังทำงานด้วยกันได้ปกติค่ะเจอกันได้คุยกันได้ความรู้สึกดีๆมันมีอยู่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้อยู่ตรงนั้นก่อนโดนัทก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็อะไรที่เรายังยังช่วยเหลือกันได้เราเราสองคนยังทำเหมือนเดิม
เฮฮาดีแล้ว เฮฮาอยู่สองคน สรุปยอด เดี๋ยวต้องเติมอีกห้าพันนะ หรือจะเติมหกพันก็ได้
เราขอร้องว่าช่วยโดนัทนิดนึงอย่าทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อันนี้พี่การเตรียมกี่เพลง
เพราะบางทีตอนนี้โดนัทไปไหนรู้สึกแบบฉันป่วยปะวะไปไหนทุกคนก็ถามว่าโอเคไหม
ใช่พี่การก็เล่นเยอะหน่อย
อะจนเราแบบฉันดูไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดนัทขอเนาะช่วยโดนัทหน่อยเรื่องบางเรื่องมันแบบเหมือนเหมือนเอามีดมาแทงอยู่ได้เราโอเคแล้วแล้วแบบมันเหมือน
สนุกอยู่สามคนเนี่ย
หลายๆคนไม่ยอมให้มันแบบหยุดหรือไปไหนสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะขอเสียงให้พี่แซมหน่อย
นานไหมคะกว่าหัวใจจะโอเค
แล้วความรู้สึกของโดนัทวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โดนัทโอเคไงก็ถึงบอกว่างั้นช่วยโดนัทหน่อยว่าเออไม่ต้อง เจอกันคราวหน้าถามเรื่องอื่นดีกว่าเนาะถาม
อย่างหนัง หนังที่ทำ
หนังยังไม่ได้คุยกันค่ะเพิ่งเจอกันแต่ก็ยังไม่ได้พูดกันถึงเรื่องนี้ว่ายังไงตอนนี้เราโฟกัสถึงงานที่ต้องรับผิดชอบกันมากกว่าอย่างเช่นตัวนันดาเขาก็ Full House อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวโดนัทก็ยังมีเรื่อง เอ่อ เอ เอฟ ส่วนลอนดอนเนี่ยจะเป็น process ต่อไปที่จะคุยแต่อันช่วงนี้เราอาจจะต้องเหมือนเฮ้ยทำงานในของตัวเองไปก่อนแต่ว่าเรายังมีอะไรเรายังคุยกันได้เหมือนเดิม
แล้วเรื่องงานนี่เราจะมีตะกิดตะขวงใจยังไงกันไหมอ่ะ
ไม่อย่าบิวแล้วอย่าบิวไปถามเขาก็อย่าไปบิวเขาด้วยเพราะว่าโดนัทว่าความรักห่วงใยมีเหมือนเดิมแต่ตอนนี้อยู่ตรงนั้นก่อนแล้วโดนัทอยู่ตรงนี้ก่อนอนาคตเรื่องงานเรื่องส่วนตัวชีวิตเดี๋ยวว่ากันตอนที่มันเกิดขึ้นเราค่อยมาถามดีกว่าเนาะ
เรียกได้ว่ามันอยู่ในช่วงของการหยุดพัก
แต่เรายินดีใช่ไหมคะถ้าฝั่ง
นี่มันก็ต้องเอาให้ได้ <laughs> เห็นไหม เอาเป็นว่าเนี่ยแหละหยุดก่อน
อืม
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
โดค่ะถ้าฝั่งนู้นเขามีสาวๆเข้ามาเรายินดีไหมคะ
สบาย
สบายชิลเลยเนาะ
สบายเราบอกแล้วว่ามันอย่าเราอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปเรียบสร้างประเด็นเรื่องนั้น โดนัทถ้าส่วนโดนัทนะวันนี้โดนัทยุ่งมากยังไม่ได้คิดส่วนเขามันก็เรื่องของเขาแล้วนึกออกปะแต่วันนี้ทั้งคู่มัน เราดูแลกันอีกแบบหนึ่งอะค่ะเออมันอาจจะโอเคเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแต่มันไม่ได้ โลกมันไม่ได้หยุดหมุนอะ
ระหว่างเรากับอนันดาเรียกว่าอะไรดีคะตอนนี้
อย่าให้จำกัดความไปถามเขาเพราะเขาอาจจะจำกัดความได้โดนัทไม่ขอไม่ระบุดีกว่า
แล้วอย่างนี้จะมีผลกระทบกับงานที่ทำร่วมกับอนันดาไหมคะธุรกิจที่ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เอ่อเท่าที่คุยกันอยู่นะคะก็คือว่าอาจจะต่างคนต่างทำของตัวเองก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เออก็คือแยกกันทำไปก่อน
ใช่ใช่แต่มันไม่ได้แบบ อุ๊ยคุยไม่ได้โกรธมากหรือแบบไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ไม่ได้ขนาด
แล้วหลังจากมีข่าวนี้ได้โทรคุยกันไหมคะ เห็นบอกว่าส่งข้อความหากันอย่างเดียว
เมื่อวานเพิ่งเจอกันค่ะ
อ๋อ ได้คุยกันแล้ว
โอเคไหม
อยากรู้ว่าแบบทำไมถึงไม่ยอมที่จะจำกัดความอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
มันไม่ <laughs> ไม่ตัวเองโรคจิตอย่างหนึ่งของนักข่าวนะตอนเริ่มต้นทุกคนก็แบบพูดสิพูดพูดพูดเดี๋ยวนี้พอตอนนี้ทุกคนก็พูดยอมรับ
กลัวคนมองว่าเราไม่ชัดเจนไหมพี่โดนัท
ไม่เป็นไรถ้าเกิดถ้าเกิดกลัวนะโดนัทก็บอกอยากเขียนอะไรเขียนแต่ถ้าเกิดเลือกจะมาถามโดนัทแล้วอะโดนัทก็คงตอบประมาณนี้เท่านี้โดนัทว่าโดนัทมีคำตอบตั้งแต่วันแรกที่ตอบแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว